สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับกิจกรรมแสนสนุกกับคุณครูกุ้งเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องครอบครัวมีสุขค่ะ ในวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องบทบาทหน้าที่ของบุคคลในครอบครัว คุณครูกุ้งก็มีนิทานเกี่ยวกับครอบครัวมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนค่ะ คำศัพท์ในวันนี้ก็คือคำว่า family family แปลว่าครอบครัว มีตัวอักษรอะไรบ้างคะ F A M I L Y family แปลว่าครอบครัวค่ะ เอาล่ะค่ะเด็กๆ ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องครอบครัวของฉัน เรื่องโดยชัยฤทธิ์ ศรีโรจน์ฤทธิ์ ภาพโดยโสภาคดวงแข สำนักพิมพ์ Plan for Kids อ่านโดยคุณครูกุ้งเองค่ะ ครอบครัวของฉัน อยู่กันพร้อมหน้า ทุกวันเวลา มาพบเจอกัน คุณพ่อคนเก่ง รีบเร่งแข็งขัน ทำงานทุกวัน ขยันกว่าใคร เลิกงานกลับมา หน้าตาแจ่มใส ยังเอาใจใส่ รักใคร่ดูแล คุณแม่ขยัน ทั้งวันแน่วแน่ กับข้าวคุณแม่ อร่อยแท้แน่นอน ดูแลบ้านช่อง ห้องนอนมุ้งหมอน ซักรีดผ้าผ่อน สั่งสอนอบรม คุณยายคุณตา มาทำขนม หน้าตาน่าชม ลองดมติดใจ คุณย่าคุณปู่ อยู่บ้านไม่ไกล ท่านเอาใจใส่ รักใคร่พวกเรา คุณลุงคุณป้า มาหาทุกเสาร์ กินข้าวกับเรา เฝ้าคอยห่วงใย คุณน้าคุณอา หน้าตาสดใส ใจดีกว่าใคร ได้เล่นด้วยกัน พี่พี่กับน้อง เพื่อนพ้องแข่งขัน เล่นกีฬากัน ทุกวันตอนเย็น ครอบครัวมีสุข ทุกข์ไม่เคยเห็น บ้านเราร่มเย็น เป็นสุขทุกวัน ทุกๆคนในครอบครัวต่างพูดจาไพเราะ ไม่เคยทะเลาะกัน รู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง มีอะไรก็ช่วยเหลือแบ่งปันกัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
นิทานเรื่องครอบครัวของฉันก็จบลงแล้วนะคะลูก เด็กๆจำได้ไหมคะว่าสมาชิกครอบครัวนี้มีใครบ้าง ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวใหญ่ มีทั้งคุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา มีพี่มีน้องอยู่หลายคนเลยค่ะ แล้วครอบครัวของเด็กๆล่ะคะ มีสมาชิกในครอบครัวทั้งหมดกี่คน และมีใครบ้างคะ พอจะเล่าให้คุณครูกับเพื่อนๆฟังได้ไหมเอ่ย สำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้ คุณครูกุ้งจะมาชวนเด็กๆ ประดิษฐ์การ์ด My Family นะคะ My Family ก็คือครอบครัวของฉันนั่นเอง เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
เรามาดูกันเลยนะคะว่าการประดิษฐ์การ์ด My Family ใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง เริ่มจากแผ่นภาพที่เด็กๆได้รับไป สีไม้หรือสีเทียน กรรไกรปลายมน ดินสอค่ะ แล้วก็กาวนะคะ แล้วก็เด็กๆเตรียมภาพครอบครัวของเด็กๆไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะลูกให้เด็กๆสังเกต แผ่นภาพที่เด็กๆได้รับไป จะมี สี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงขอบทั้งสองข้างนะคะที่แรงเงาไว้ให้เด็กๆใช้กรรไกรปลายมนตัดออกเลยนะคะ ตัดอย่างระมัดระวังตัดให้ตรงด้วยนะคะลูก ตัดออกทั้งสองข้างเลยอ่าค่ะ ตัดให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเด็กๆตัดเรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็พลิกกระดาษกลับด้านนะคะ พับครึ่งนะคะ แล้วก็เอามือกรีดให้เป็นรอยค่ะ แล้วก็จะได้ตามภาพเลย พับหลังคาลงมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ให้มาถึงรอยกระดาษที่เราพับไว้นะคะ ด้านล่างก็เช่นเดียวกันค่ะ พับเข้าให้ถึงรอยพับที่ กระดาษที่เราพับไว้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเราก็จะได้บ้านนะคะ การ์ดมาเป็นรูปบ้าน เด็กๆจะสังเกตว่าภาพที่เด็กๆได้รับไปจะมีรูปประตูหน้าต่างเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหลังคายังไม่มีลวดลายอะไรเลยนะคะ ให้เด็กๆใช้ดินสอร่างออกแบบหลังคาตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ คุณครูกุ้งเอาเส้นโค้งแบบนี้ละกันนะคะ คุณครูกุ้งขอออกแบบหลังคาเป็นแบบนี้ เมื่อเราออกแบบเสร็จแล้ว ให้ระบายสีนะคะ ทุกส่วนเลยหลังคาประตูหน้าต่างตัวบ้านให้เรียบร้อยสวยงามค่ะลูก เอาละค่ะ คุณครูกุ้งระบายเป็นสีแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆนำภาพครอบครัวของเด็กๆนะคะ ที่เตรียมไว้มาทากาวค่ะ พยายามเลือกภาพที่มีขนาดพอดีนะคะ จะได้ทากาวแล้วก็ติดลงให้เรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะ ติดลงไปเลย เอามือรีดให้เรียบร้อย เอาละค่ะ ไหนดูซิบ้านหลังนี้เป็นบ้านของใครกันนะ อยากรู้จริงๆเลย ไหนเปิดดูซิ อ้าว จ้าเอ เป็นบ้านของครอบครัวคุณครูกุ้งเองค่ะ สำเร็จแล้วค่ะ การ์ด My Family เย้ เยี่ยมจริงๆเลย
เด็กๆคะ นอกจากจะมีผลงานการ์ด My Family ของคุณครูกุ้งแล้ว ก็ยังมีผลงานสวยๆ ของครอบครัวอื่นๆด้วย มีครอบครัวใครบ้างคะ มีของครอบครัวคุณครูเจี๊ยบ สวยไหมคะ แล้วก็ครอบครัวคุณครูก้อย และครอบครัวคุณครูนุงหนิงค่ะ สีสันสดใสสวยงามมากๆเลยนะคะ คุณครูกุ้งอยากจะให้เด็กๆ เลือกภาพครอบครัวที่มีอยู่ในบ้านเด็กๆ มาติดการ์ดตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอมารีวิวให้คุณครูและเพื่อนๆ ชื่นชมในไลน์กลุ่มชั้นเรียนของเราได้เลยนะคะ คุณครูทุกท่านรอให้ดาวกับเด็กเก่งทุกคนอยู่ค่ะ ครอบครัวแต่ละครอบครัวมีสมาชิกอยู่ร่วมกันในบ้านจำนวนแตกต่างกันไป มีทั้งผู้ใหญ่และเด็กๆ ทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบช่วยงานของครอบครัว ผู้ใหญ่อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ ก็ทำงานหารายได้เลี้ยงครอบครัว เด็กๆเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ควรให้ความเคารพ เชื่อฟังผู้ใหญ่ และช่วยเหลือทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เท่าที่จะทำได้นะคะลูก ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในครั้งนี้ คุณครูกุ้งขอเป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวให้สามารถผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ กิจกรรมการประดิษฐ์การ์ด My Family ในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ก่อนจากกันไปเด็กๆอย่าลืม เป็นเด็กดีที่น่ารักของครอบครัวนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ย